โอ้ยนี่มันนั่งบนมืออะเพื่อนๆนี่ เอามือเข้าไปเนี่ย มันจะมานั่งบนมือเลยนะ นี่นี่ดูดูดูโอ้อุ้ยอุ้ย อุ้ยเชื่องเหมือนหมาเลยอ่ะอุ้ยเหมือนแมวเลยเหมือนแมวเลย
มินิน ฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆมินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับมินินอยู่ที่สวนสัตว์พาต้านะครับ นี่ครับเพื่อนๆที่นี้เขาแบบขึ้นชื่อว่ามีสัตว์เผือกเยอะมากนะนี่ตอนนี้เราเห็นแล้วนะลิงเผือกนะเนี่ยเห็นไหมนี่ไม่นี่ลิงเผือกลิงเผือก มันมองใคร มันมองพ่อเหรอมันนึกว่าพ่อเป็นลิงหรือเปล่า โหนี่ลิงตัวนี้สวยไหมนี่เหมือนค่างนะนี่เขาเรียกว่าค่างแน่นอนอ่ะเนี่ย นะโอ้ นี่ครับเพื่อนเพื่อนลิงเผือกนะโหที่นี่ลิงเผือกเยอะมากนะเนี่ยโห ทำไมอ๋อโควิดต้องใส่แมสนะนี่ช่วงโควิดเราต้องป้องกันตัวด้วยนะครับเพื่อนๆนะ
Okay.
ตอนนี้มินินก็อยู่หน้ากรงลิงเผือกอีกแล้วนะเพื่อนๆนี่ โอ้นี่ลิงเผือก เยอะมากเลยที่เนี้ยโอ้โห นี่ไม่ใช่ลิงสีขาวนะเพื่อนๆนี่เป็นลิงเผือกนะครับตัวนี้เชื่องมากนะเนี่ยแบมือแล้วเขามานั่งที่มือเลยนะ ยังไงโอ้โหสนมากสนมาก โอ้เนี่ย โอ้ยนี่น่ารักมากเลยตัวเนี้ยเชื่องมากเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไวมากมินินโหดูเหมือนมินินเลยอ่ะไวมากเลยอ่ะ ฮะ โอ้ดูไหนมินินทำแบบเขาดิทำแบบเขาดิโอ้โหนี่กระโดดเป็นลิงเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ยนี่มันนั่งบนมืออ่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ยลิงมันนั่งบนมืออ่ะโอ้ยโอ้ยดูสนุกสนาน นี่เขาบอกเชื่องมากอุ้ยเท้าเย็นเจี๊ยบเลยพี่นี่นี่ โอ้ยนั่งบนมือเลยอ่ะ โอ้ นี่เชื่องมากนะโอ้ดูพี่นินโอ้ดีใจชอบใจอ่ะพี่นินลองมาลองบ้างเปล่า ฮะลองบ้างเปล่า นี่เพื่อนๆอย่าดูนะนี่เขาบอกว่าตัวเนี้ยเชื่องมากนะเอามือเข้าไปเนี่ยมันจะมานั่งบนมือเลยนะ นี่นี่ดูดูดูโอ้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเชื่องเหมือนหมาเลยอ่ะอุ้ยเหมือนแมวเลยเหมือนแมวเลยโอ้ นี่อยู่บนมือนะเนี่ยอยู่บนมือนะเนี่ย โอ้โหนี่ไฮไลท์เลยนะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้ย โอ้โหนี่อยู่บนมือ โอ้โห เชื่องมากเชื่องมากโอ้โหตัวนี้น่ารักน่ารัก นี่มือนะเนี่ยมือล้วนๆนะ เอาเข้ามาแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้ยดูดิโอ้ยน่ารักน่ารักโอ้ยสนุกสนานมาเร็วกุ๊ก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 จิ๊ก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 นี่มาบนมือเราจิ๊ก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  โอ้ตัวนี้ชอบกินโอริโอมินินเนี่ยเห็นไหม กินขนม กินขนมนี่เองนี่ดูโอ้ยโอ้ยกินขนมแล้ว นี่ตัวนี้ที่ชอบนั่งบนมือนะครับโอ้นี่เรียบร้อยนะเอาไปกินแล้วนะโอ้อร่อยอร่อย โอ้โห เพื่อนๆตัวที่เชื่องนะที่ชอบนั่งบนมือนะนี่นั่งกินโอริโอเลยอร่อยเลยเนี่ยโอ้โหกินครีมนะ กินครีมจุ่มนมด้วยหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดูอร่อยมากโอ้โห ลิงแสมเผือกมินินี่ลิงแสมเผือกนี่ โอ้ยนี่ตัวน้อยนะตัวจิ๋วนะเนี่ยเหมือนเพิ่งคลอดมาเลยนะเนี่ย โอ้นี่ครับตัวแม่นะตัวแม่อยู่นี่นะ ลิงแสมเผือกนะเพื่อนๆนี่ ไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับนี่โหกำลังกินกล้วยกันอร่อยเลยเนี่ยมินิเนี่ยฮะ ไหนจุ๊จูเหรออ๋อเขามีจุ๊บจิ๊บนะนี่ตัวผู้นะแสดงว่าเป็นตัวผู้นะ
Okay.
นี่ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็มีอีกนะนี่ลิงแสมเผือกนะ ที่นี่สัตว์เผือกเขาเยอะมากเลยนะครับนี่ มินินนี่มินินลิงเสนเห็นไหมหน้าเขาจะแดงๆนะเนี่ย หน้าแดงไข่แดงนะนี่ลิงเสนนะครับอย่าเอาไข่ไปทาสีเด็ดขาดเลยไหมครับไม่งั้นเป็นลิงเสนนะรู้ไหม สีขาวก็ไม่ได้ห้ามทาทุกสีเลยรู้เปล่า ทาแต่แป้งได้ห้าม ทาสี ทาไข่สีฟ้า เป็นนี่แล้วเป็นไข่ทะเลหรือเปล่าทาไข่สีฟ้าฮะ ไม่ได้ นี่มินี่นี่ลิงวอกลิงวอกเห็นไหม นี่อันนี้เป็นความรู้นะแบบนี่ลิงวอกคือไข่เขาจะเป็นสีแดงครึ่งหนึ่งอะมินินดูสิเห็นไหม เห็นไหมไข่สีแดงครึ่งหนึ่งนะสีขาวครึ่งหนึ่งนะนี่ดูชัดๆลิงวอกนะครับเพื่อนๆตัวเนี้ย เพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวสวนสัตว์พาต้าปิ่นเกล้าต้องอย่าลืมนะเนี่ยให้มานั่งบนมือนะตัวเนี้ยไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับไง
Okay.
มินิน ฟินเฟอร์